สวัสดีครับ บ่าวเหนือแจ๊คพาตะลอน Thailand ครับคลิปนี้บ่าวแจ๊คยังยืนอยู่บนเขาใช่ไหมเขาเรียกบนเขาเนาะ แม่กำปองนะครับท่านผู้ชม ลานกางเต็นท์ ริมธารบ้านแม่กำปองนะครับเนี่ยครับบรรยากาศ ลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ เดี๋ยวบ่าวแจ๊คจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในเนาะรถบ่าวแจ๊คจอดอยู่ตรงนั้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวบ่าวแจ๊คจะไปดู พาไปดูไฮไลท์นะครับเพราะว่าลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับ มันอยู่ติดลำธารแม่น้ำอะครับ ไหลมาจากน้ำตกนั่นแหละ แต่ที่แน่ๆอันนี้มันดอกไอ้อย่างนี้ ดอกอย่างกระโหแล้วแต่เนอะท่านผู้ชมก็ดูเอาเองเต้นเนอะ เนี่ยครับ ดูดิมีสไตล์ล้านนาใช่ไหมเนี่ยโคมไฟนะสวยงามมากต้นไม้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวบ่าวเจ๊จะพาท่านผู้ชมไปดูลานกางเต็นท์กันเนอะเพราะวันนี้เป็นวันธรรมดานะ เป็นวันธรรมดา นักท่องเที่ยวเปิ้นก็เก็บเต็นท์กันไปแล้วเนาะ บาง วันเสาร์อะวันเสาร์อาทิตย์วันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์อะ นักท่องเที่ยวจะเยอะขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมเปิ้นจะมากางเต็นท์มันกางเต็นท์เนี่ยเรามีเลือกหลายจุดเนาะ หลายจุดมันจะมีลานกางเต็นท์ตรงนี้ลานกางเต็นท์ตรงนี้ก็เปิ้นก็ เก็บหัวละ100นะครับท่านผู้ชม เนี่ยแล้วก็ตรงมี ตัว บ้านแบบอีบ้านแบบอีเนี่ยเปิ้นคิดว่าเปิ้นคิดราคา600แล้วก็ใครไปกางเต็นท์อยู่ข้างริมทางนี่นะเปิ้นก็คิด หัวละ150เห็นไหมเนี่ยโอ้โหอันนี้สุกหรือยังอ่ะ
มันหล่นมามันก็
อ๋อถ้าหล่นมานี่แสดงว่ามันก็ค่อนข้างจะสุกแล้วนะครับท่านผู้ชม
จะสุก
โอ้โหเปรี้ยวเลยใช่ไหมเนี่ย
เปรี้ยวเลยครับ
โอ้ ขอบคุณมากพี่ เห็นไหม ต้นเก่าลักไอ้ที่เขาใช้คั่วกันอะแพงๆเนี่ย ท่านผู้ชมดูดิ มาดูอันหนึ่งด้วย
ได้ครับ ลูกใหญ่เลยนะเริ่ม
โอ้ แล้วอย่างนี้เราต้องไปตากแดด
เม็ดมันจะดำๆ
ล้างแล้วก็เอาไปนึ่งเลย
อ๋อ นี่เพิ่งจะเห็นแบบสดๆอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชม
ดำๆนะต้อง อืม
เด็ดมาเสียดาย
อ่า
โอ้ยอย่างนี้เราก็ไปทอดกินก็ได้คั่วกินเนาะ
ครับ
โอ้เสียดายอ่ะ
ที่คั่วแล้วก็มีครับแม่เขาทำไว้ตรงนั้นนะ
อ๋อ โอเคโอ้เสียดาย เสียดายไม่น่าเด็ดมามากเนาะ นี่ไงฝรั่งขี้นกอ่ะ เนี่ย ฝรั่งขี้นก นี่คืนนี้บ่าวแจ็คนอนที่แม่กำปองนะครับท่านผู้ชมแต่บ่าวแจ็คมากางเต็นท์เนอะ มากางเต็นท์ตรงที่ริมธารนะครับลานกางเต็นท์ริมธารได้ที่จัดงามอะครับท่านผู้ชมดูดิ หันหน้าไปทางน้ำไอ้เนี่ยน้ำทานลำธารข้างหน้าสวยงามขนาดเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหดูดิอันนี้เต็นท์ของบ่าวแจ็คนะครับ ดิอยู่ใต้ต้นไม้ต้นเหมือนคล้ายๆต้นลำไยป่าใช่เปล่าก็ไม่รู้นะ และเดี๋ยวมื้อเย็นนี้บ่าวแจ็คสั่งเขาแล้วหมูกระทะกินคนเดียว หนึ่งชุดครับ เนี่ยท่านผู้ชมเหมาะขนาดอะดูดิดูลำธารดิเนี่ย โอ้โหดิ เสียงจักจั่นนี่มันฮ้องอย่างแต่ ดูดิท่านผู้ชมเดี๋ยวเช้านี้เดี๋ยวบ่าวเจ๊กจะลงเล่นน้ำตรงนี้เลยล่ะ เนี่ยครับตอนแรกบ่าวเจ๊กจะไปกางเต็นท์ตรงข้างล่างเนาะขี้เกียจยกของขึ้นของลงเอาแค่ตรงนี้ก็พอแล้วตรงนี้ก็โอ้โหได้ดูวิวได้เจ็ดดีเจ็ดดีอะครับทุกชม โอ้โห ดูเต็นท์บ่าวแจ็คนี่ <laughs> นอนคนเดียวอีกแล้ว เนี่ย คืนนี้นอนที่นี่ ริมธารแม่กำปองนะครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเบาเจ๊ไปขนของก่อนรถเจ๊จอดตรงปุ้นนะครับ <laughs> ของยังอยู่ในรถเลย รีบกางก่อนเดี๋ยว กลัวฝนมันจะตก โอเคนะครับ มาครับมาครับท่านผู้ชมตามเบาแจ็คมาครับ เนี่ย แม่กำปองอะครับเปิ้นมีห้องพักให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับ เบาแจ็คขึ้นไปเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับหมู่บ้านแม่กำปองอ่ะ นี่ สวยงามดูดิน้ำลำธารมันไหลมาหลายหลายจุดเลยอะฝั่งซ้ายก็มาอีกทางหนึ่งนะครับเนี่ย แล้วฝั่งขวาก็มาอีกทางหนึ่งเนี่ย โอ้โหมีที่ให้เลือกเล่นเยอะเลยนะ อุ้ยอันนี้ลูกไอ้เนี่ยอะไรอะมะกอกป่าหล่นเต็มเลยอะ ใช่ไหม เออไม่ใช่เหมือนลูกมะกอกป่าไอ้แจ็คคิงก็อู้ไปเรื่อย <laughs> เนี่ยครับท่านผู้ชมโอ้โห ชอบใจ เดี๋ยวบาวเจ๊จะไปสัมผัสกับอาน้ำนะครับท่านผู้ชม โอ้ยชอบนั่นไงเต็นท์บาวแจ็คนอนกลางอยู่ตรงนู้นนะโอ้ เดี๋ยวยืนตรงนี้กันไปเป็นมาเป็นนายแบบแห่งกรรม เนี่ยครับท่านผู้ชมลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับมันได้สัมผัสกับธรรมชาติที่แท้จริงเลยนะครับความเย็นนะครับความชุ่มชื้นนะครับแม่น้ำนะครับลำธารนะครับน้ำใสใสบรรยากาศจัดดีอะครับท่านผู้ชม ใครได้มาแล้วนะจะประทับใจเหมือนบ่าวเหนือแจ็คพาตะลอนคนนี้เลยนะครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวยังบ่มาเตื้อนะครับท่านผู้ชมบ่าวแจ็คก็เลยได้อิสระนะครับได้เดินเล่นคนเดียวม่วนๆแบบนี้เลยนะครับสุขใจม่วนใจม่วนอกม่วนใจแท้ๆเลยครับ ถ้าเป็นวันหยุดช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่นะครับท่านผู้ชมรับรองว่าตรงนี้นะครับบ่าวแจ็คบ่ได้เดินแบบนี้แน่นอนเลยนะครับเจ้าของตี้เปิ้นบอกว่านักท่องเที่ยวอะเต็มเลยนะครับเดินเยอะมากๆเลยนะครับแถวๆเนี่ยครับมาเล่นน้ำกันนักใบนักบอดเนี่ยเปิ้นว่าจะอี้อะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะท่านผู้ชมก็เข้าไปดูใน Facebook ของเปิ้นก็ได้นะครับ ลานกางเต็นท์ริมธารแม่กำปองโดยตรงนะครับ เข้าไปคุยไปทักทายเปิ้นก็ได้ไปโทรจองบอกว่าเราจะกางเต็นท์วันไหนจะมาจองสถานที่กางเต็นท์เราโทรติดต่อเปิ้นได้ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมสำหรับสถานที่กางเต็นท์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเปิ้นก็จะให้บริการทางด้าน อาหารก็เกี่ยวกับพวกหมูกระทะครับแล้วก็เครื่องดื่มนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็พวกอาหารตามสั่งที่บ่าวแจ็คนอนพักอยู่ตรงนี้นะครับยังบ่มีเด้อนะครับท่านผู้ชมตอนแรกที่บ่าวแจ็คมาเดินลำธารตรงนี้นะครับบ่าวแจ็คเห็นน้ำใสๆเนาะบ่าวแจ็คว่าจะเอาตัวเองเนี่ยมานอนแช่เล่นน้ำตรงนี้เนาะพอบ่าวแจ็คได้สัมผัสน้ำแล้วอ่ะท่านผู้ชม น้ำมันเย็นเกินล้ำน้ำมันเย็นเกินไปนะครับบ่าวแจ็คก็เลยไม่อยากจะเล่นนะครับเอาแค่เดินเดินไปเดินมาแค่นี้บ่าวแจ็คก็สุขใจแล้วนะครับท่านผู้ชม บ่าวแจ๊กอะถ้ามีโอกาสแหมนะครับท่านผู้ชมบ่าวแจ๊กก็จะใช้ชีวิตออกมาเที่ยวข้างนอกเนาะออกมาสรรหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆกับบรรยากาศแปลกๆใหม่ๆแบบเนี้ยบ่าวแจ๊กชอบเนาะมีโอกาสเฮาก็รีบทำเนาะมีกำลังเฮาก็รีบหาโอกาสมาแอ่วเนาะครับท่านผู้ชมเฮามาไขว่คว้าหาความสุขเข้าหาตัวเองแล้วก็ให้ชีวิตของเฮาเนี่ยมันแบบมีความสุขไปตลอดยิ่งดีครับท่านผู้ชมแม่นก็ครับ ดูดิท่านผู้ชมดูดิ แล้วดูความน้ำใสอะน้ำใสใสใสแต๊ะ เหมาะขนาดอะครับท่านผู้ชม เห็นเปิ้ลบอกว่า มีป่าด้วยนะปลาเปิ้ลบอกว่าปลาป่าปลาขาวอะไรเนี่ย โห ตรงนี้ก็เป็นแอ่งน้ำสามารถนั่งเล่นนอนเล่นแช่เล่นได้เลยนะเนี่ยตรงเนี้ย โอ้โห เนี่ย แถวนี้ตรงริมลำธารนะครับท่านผู้ชมก็มีนักท่องเที่ยวอยู่2เต็นท์นะครับเพราะว่าเปิ้นก็เพิ่งมากางเนาะสีส้มเปิ้นมากางก่อนแล้วก็น้ำเงินนี่มากางทีหลังนะครับบ่าวแจ็คอยู่ตังบนปูนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มันมี3เต็นท์นะครับ3เต็นท์ก็ โอเคนะครับเงียบสงบดีครับม่วนตัวครับสบายตัวครับ สำหรับลานกางเต็นท์ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม จะอยู่ก่อนถึงหมู่บ้านแม่กำปองนะครับเราสามารถมาพักแล้วก็มาแวะนอนก่อนสักคืนก็ได้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เดินทางไกลมานะครับแล้วตื่นเช้ามาแล้วเราก็ค่อยเข้าไปในหมู่บ้านแม่กำปองนะครับเพราะว่ามันห่างจากตรง ลานกางเต็นท์ตรงนี้นะบักไก่นะครับท่านผู้ชมขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึงนะครับและแหมอย่างหนึ่งใจถนนหนทางเส้นเดียวกันตัวนะครับท่านผู้ชมสะดวกสบายขนาดเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับบ่าวแจ๊คก็เล่นน้ำ เมามันขนาดเลยนะครับ แค่ได้เดินนะได้สัมผัสกับความเย็นน้ำนี่นะ ชุ่มเนื้อชุ่มตัวชื่นใจขนาดเลยนะครับ หลังจากที่บ่าวแจ๊คได้นั่งรถเนาะได้ขับรถอะตะลอนไปก็ตะลอนมาเนาะไปดูวิวตรงนู้นหน่อย ดูวิวตรงนี้หน่อย ไปดูบรรยากาศต่างๆเนี่ยกะแล้วก็เฮามาเจอน้ำตรงนี้เนาะก็เป็นจุดที่พักผ่อนที่ยิ่งใหญ่ขนาดเลยนะครับท่านผู้ชมได้เจอน้ำเย็นๆอย่างนี้นะโอ้โหสะใจขนาดเลยนะครับ เหมือนเป็นแรงที่ว่าเป็นแรงพักผ่อนได้เต็มที่อะครับและมีเวลาอยู่ตรงนี้ได้เต็มที่เลยนะครับท่านผู้ชม แล้วสำหรับมื้อเย็นคืนนี้ของบ่าวแจ๊คบ่าวแจ๊คก็ได้สั่งจองแล้วนะครับ หมูกระทะ1ชุดนะครับสำหรับกินคนเดียวนะครับท่านผู้ชมใครจะมากินกับบ่าวแจ๊คก็ขับรถตวยมาเนอะขับรถตามมากินกับบ่าวแจ๊คนะครับ ครับสำหรับทริปนี้นะครับบ่าวแจ๊คเอาเต็นท์รุ่นนี้มาเนาะครับเพื่อที่จะเอามาป้องกันฝนแบบโดยตรงแล้วครับแต่เราก็อย่าไปวางใจนะครับว่ามันจะป้องกันได้ 100% นะครับ บ่าวแจ๊คก็เตรียมไฟชีตมานะครับเพื่อเวลาฝนตกหนักๆบ่าวแจ๊คก็เอามาคุมเต็นท์นี้อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะอยู่ตอนกลางคืนนอนในเต็นท์ได้สบายใจมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมแล้วถ้านึกถึงบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับท่านผู้ชมเฮานั่งตรงนี้เนาะแล้วเฮาก็มองวิวมืดๆไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเตรียมดื่มสัก2ลังเนาะกำลังม่วน <laughs> ครับเดี๋ยวเวลาใกล้ค่ำเดี๋ยวบ่าวแจ๊คก็จะเก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามบ่าวแจ๊คไปดูนะครับว่าบรรยากาศตอนกลางคืนที่นี่นะครับลานกางเต็นท์ตรงนี้มันเป็นจะใดเนาะท่านผู้ชมคอยติดตามเนอะไปดูด้วยกันเลยครับตอนนี้ก็ได้ครับไปเลย
ริมธาร บ้านแม่กำปองนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม สวยงามแต้ๆเลยครับ บรรยากาศดีๆ อากาศเย็นนะครับท่านผู้ชมตอนเนี้ย เดี๋ยวหน้าหนาวนี้บ่าวแจ๊คจะต้องมาที่นี่แน่นอนเลยครับ มันเป็นลานกางเต็นท์นะครับท่านผู้ชม ดูดิ แล้วก็มันอยู่ติดกับลำธารนั้นลำธารน่ะเสียงลำธารเห็นก็ได้ยินก่อ ลำธารน้ำใสๆ โอเคเนอะ แค่นี้แหละ <laughs> เอามาให้ท่านผู้ชมดูได้ มาครับ มาครับ มากิ๋นหมูกระทะใต้สายฝนครับ ฝนกำลังตกพอดิบพอดีเลยนะครับ ตกมาก็โอเคเลยนะครับ ได้บรรยากาศนั่งกิ๋นหมูกระทะฮ้อนๆ นี่นะครับ เย็นชุ่มฉ่ำ อร่อยตวยครับ แซ่บๆ มา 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 มากิ๋นตวยกั๋นครับ มากิ๋นน้ำจิ้มอันนี้เน่อ น้ำจิ้มนี่ลำเน่อครับท่านผู้ชม ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเหนือแจ๊คเอาไว้เพียงเต้าอี้ก่อนเน่อครับท่านผู้ชม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ๊คพาตะลอนมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณนักๆ นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคลิกเลยนะครับ รวยๆ เฮงๆ สุขภาพแข็งแรงกั๋นกู้ๆ คนเลยนะครับ แล้วเจอกั๋นใหม่นะครับ จะไปดีลืมกดติดตามบ่าวเหนือแจ๊คด้วยเน่อ